นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อิมัง สุปพยัญชนะ สัมปันนัง สาลีนัง โอทะนัง อุทกังวรัง พุทธัสสะ ปูเชมะ จะขันพระก็วางเลย วาง อิมานิ มะยังพันเต มะตะกะภัตตานิ
ภัตตาภัตตานิ
สะปริวรานิ
ปุริวรานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
สุขังคัสสะ
โอโนชยามะ
โนชยามะ
สาธุโนพันเต
โนพันเต
ภิกขุสังโฆ
สังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
มะตะกะภัตตานิ
มัทธกะภัตตานิ
สะปริวรานิ
ปุริวรานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมมหากันเจวะ
มหากังเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนันจา
นันจา
ยาตกานัง
ยาตกานัง
กาลกตานัง
กาลตกานัง
ทีคารตัง
คารตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
อายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
น้อมถวาย
มะตะกะภัตตาหาร
ภัตตาหาร
กับทั้งของบริวาร
ทั้งของบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
มะตะกะภัตตาหาร
มัทธกะภัตตาหาร
กับทั้งของบริวาร
กับทั้งของบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี
ทั้ง้หลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
ประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ด้วยญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ด้วยญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีบิดามารดา
มารดา
ปู่ย่าตายาย
ตายาย
ครูอาจารย์
อาจารย์
ทั้งลูกหลาน
ลูกหลาน
ญาติมิตร
ญาติมิตร
สนิทกัน
กัน
คนที่เคย
ที่เคย
ร่วมงาน
งาน
การทั้งหลาย
หลาย
มีส่วนได้
ส่วนได้
ในกุศล
ในกุศล
ผลของฉัน
ของฉัน
ทั้งเจ้ากรรมนายเวร
นายเวร
และเทวัน
และเทวัน
ขอให้ท่าน
ขอให้ท่าน
ได้รับ
ได้รับ
บุญกุศล
กุศล
ผลนี้เธอ สาธุ
ปิดเอาแขนเสื้อลง
ก็
มันไม่หรอก
ก็ร้อนน่ะ
เจ้า
ร้อน
ไปเอากันน้ำโมลิกกันน้ำ เดี๋ยวก็เสร็จ เดี๋ยวก็เสร็จ ต้องอดทน
ไว้เรากินข้าวด้วยนี่ ไม่ข้าวเยอะ
หันหน้ามา
ครับสวัสดี